มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวลาบงัว สมจิตลาบแซ่บกินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องคำใหญ่ๆอืม อืม น้องผัก เก็บอยู่บัวข้างบ้านแซ่บๆ อืมเอาวัน เฮ็ดส่งงานแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ส่งการบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง กินข้าวแล้วไปหาเฮ็ดเวียกอืม แซ่บๆจ้า คำใหญ่ๆ ผักสวนครัวรั้วกินได้ สู้ๆจ้าพี่น้องชาวเลี้ยว